สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง นำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆ สอง หารูปแบบของปัญหา สาม คัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหา และ สี่ นำวิธีการแก้ปัญหามาแสดงเป็นลำดับขั้นตอน การแสดงลำดับขั้นตอนของการแก้ปัญหานี้เราเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะในการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ โป้งกำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ในงานเทศกาลภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่อง และพักรับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น ซึ่งมีตารางกำหนดการฉายภาพยนตร์ดังนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่ง มนุษย์ยักษ์จอมพลังกำหนดฉาย เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง มนุษย์แมงมุม สิบสามจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เวลา สามสิบ นาที กำเนิดไดโนเสาร์ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ชั่วโมง ซูเปอร์แมน ฉายสองรอบก็คือ สิบจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดสามศูนย์ และ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น สอง ชั่วโมง มหาสงครามล้างจักรวาล กำหนดฉาย สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดสามศูนย์ เวลาฉาย หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที เทพเจ้าสายฟ้า กำหนดฉาย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เราจะแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะกันยังไง จากตารางการฉายภาพยนตร์ที่กำหนดให้นะคะ และเงื่อนไขก็มีว่าให้พักรับประทานอาหารนะคะ สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ ลำดับที่หนึ่งก็คือจัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์ออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือฉายก่อน สิบสองจุดสามศูนย์ น ก็คือมีอยู่สี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งมนุษย์ยักษ์จอมพลัง เรื่องที่สองกำเนิดไดโนเสาร์ เรื่องที่สามซูเปอร์แมน เรื่องที่สี่มหาสงครามล้างจักรวาล ส่วนกลุ่มที่สองนะคะคือกำหนดฉายหลัง สิบสามจุดสามศูนย์ น ก็คือมีสามเรื่อง คือมนุษย์แมงมุม เทพเจ้าสายฟ้า แล้วก็ซูเปอร์แมน ขั้นที่สองนะคะ เราก็มาเรียงการชมภาพยนตร์ในช่วงเช้าก่อน ก็คือตั้งแต่ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดสามศูนย์ ทำไมถึง สิบสองจุดสามศูนย์ ก็เงื่อนไขกำหนดว่าให้พักตอน สิบสองจุดสามศูนย์ นะคะ เรื่องแรกก็คือมนุษย์ยักษ์จอมพลัง เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ เรื่องที่สองคือกำเนิดไดโนเสาร์ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เรื่องที่สาม มหาสงครามล้างจักรวาล สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสอง จุดสามศูนย์ แล้วก็พัก สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ ตามเงื่อนไขนั่นเองนะคะ หลังจากจัดช่วงเช้าเสร็จนะคะ ต่อไปเราก็จะจัดในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายเริ่มจากกี่โมงนะคะ ช่วงบ่ายก็คือเริ่มจาก สิบสามจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เรามาเรียงลำดับภาพยนตร์ที่เราจะชมกันเลยนะคะ ในเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือมนุษย์แมงมุมนะคะ เรื่องที่สอง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ คือเทพเจ้าสายฟ้า เรื่องสุดท้ายก็คือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ซุปเปอร์แมนนั่นเองนะคะ เนื่องจากรอบในช่วงเช้าซ้อนทับกับเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นะคะ ลำดับที่สี่ โป้งสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนภาพยนตร์ได้ดังนี้นะคะ ตารางที่จัดไว้ทั้งวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ มนุษย์ยักษ์จอมพลังกำเนิดไดโนเสาร์มหาสงครามล้างจักรวาลพักจากนั้นชมมนุษย์แมงมุมเทพเจ้าสายฟ้าและซุปเปอร์แมนเป็นลำดับสุดท้าย ในดูเวลานะคะ เวลาก็จะไม่ซ้ำกันตามที่เราวางแผนไว้ การทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายนะคะ ในการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายหรืออัลกอริทึม บัตรคำสั่งถูกนำมาใช้แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา เพื่อให้มีความชัดเจนและเป็นลำดับขั้นตอน บัตรคำสั่งที่หนึ่งก็คือเดินซ้าย บัตรคำสั่งที่สองเดินหน้า บัตรคำสั่งที่สามเดินลง และลำดับที่สี่ก็คือเดินขวา เดินซ้าย เดินหน้า เดินลง เดินขวานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนช่วยแก้ปัญหานะคะ การทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย ตัวอย่างนะคะ ปูนะคะ ต้องการหาทางกลับบ้าน ปูต้องกลับบ้านด้วยเส้นทางใดจึงจะกลับบ้านเร็วที่สุด ปูเดินทางได้เพียงสี่ทิศเท่านั้น และต้องหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือทิศนะคะ เส้นทางที่หนึ่ง ปูนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือปู มีสุนัข มีอุบัติเหตุ มีป่าไม้ มีงู มีบ้าน เราจะเดินมาที่บ้าน ลำดับที่หนึ่งคือเดินขวา เดินขวา เดินขวา เดินลง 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 แล้วก็เดินซ้าย ปูก็จะถึงบ้านโดยปลอดภัยตามเงื่อนไข โดยใช้บัตรคำสั่งทั้งหมดเจ็ดบัตร ส่วนเส้นทางที่สองนะคะ เรามาช่วยครูเดินนะคะ เดินขวา เดินขวา เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลง เดินซ้าย ถึงบ้านตามเงื่อนไขที่กำหนด เดินทั้งหมดเจ็ดครั้ง เส้นทางที่สามนะคะ ไปทางไหนได้ เหมือนที่นักเรียนคิดหรือเปล่า เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลง แล้วก็เดินขวา ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ใช้ทั้งหมดห้าครั้ง จะเห็นได้ว่านะคะ เส้นทางในการเดินทางมีได้หลายเส้นทางนะคะ นักเรียนช่วยกันคิดได้นะคะ แต่เส้นทางที่เดินได้ถึงบ้านเร็วที่สุดก็คือเส้นทางที่สามนะคะ จากเนื้อหาบทเรียนที่ได้เรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทำใบงานเพิ่มเติมนะคะ ครูจะส่งให้ใน Messenger นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ